สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเจ้าปัตเตอร์เลียนตัวนี้นะครับว่า ในปี 2025 มันยังจะใช้ได้และคุ้มค่าที่จะซื้ออยู่ไหม โอเคครับ อันนี้ก็คือสิ่งที่ให้มาในกล่องทั้งหมดนะครับ ก็จะมีปัตเตอร์เลียนหนึ่งตัว แล้วก็ตัวรองเบอร์จำนวน4อัน แล้วก็นี่ครับแปรงปัดผม แล้วก็จะมีไอตัวสายชาร์จให้มัน แล้วก็ตัวน้ำมันครับ แต่ของผมมันหายไปไหนไม่รู้แล้ว ส่วนสเปคของตัวปัตเตอร์เลียนนะครับ ก็คือเป็นปัตเตอร์เลียนที่ไร้สายครับ ชาร์จแบตโดยสาย USB ก็คือเราตอนเราชาร์จเนี่ย เราจะชาร์จประมาณ1ถึง2ชั่วโมงนะครับ การใช้งานก็ประมาณ1ชั่วโมง ถึง2ชั่วโมงเจ้าตัวปัตเตอร์เลียนตัวนี้นะครับ ก็คือ มันมีประโยชน์หลายอย่างมาก คือ คุณจะโกนหนวด จะโกนเคราจะโกนผมจะตัดผมก็ตัดได้เพราะว่ามีตัวรองเบอร์มาให้ หรือจะตัดขนที่ขา หรือคุณเลี้ยงสัตว์มีหมามีแมว คุณอยากจะโกนมันคุณโกนครับ คือราคามันแค่50 บาทอะคือใช้ครั้งสองครั้งทิ้งมันยังคุ้มอะคือผมใช้มารับประกันเลยพี่1 ปี คือคุ้มมาก อ่ะลองฟังเสียง อันนี้ขนาดแบตจะหมดนะเดี๋ยวดูโกนดูดูไม่มีบาดโกนให้ดูเลย ไม่มีบาดโกนอ่ะ แล้วดู ได้ขนาดเนี้ย50 บาท อันนี้ยังไม่รวมโค้ดส่งฟรี โค้ดส่วนลดในพวกแพลตฟอร์ม Shopee Lazada TikTok คือ ดูดิ ได้ขนาดเนี้ย คิดเอา คิดเอา ได้ขนาดเนี้ย คือคุณโกนได้ทั้งตัว คือไม่ต้องไปนั่งซื้อใบมีดโกนมันเปลี่ยนตลอดเวลาแบบโกนหนวดโกนเคราอะไรอย่างเงี้ย คุณใช้ตัวนี้ตัวเดียวจบ ราคา50 บาทส่งฟรี ก็คือถ้าเกิดอยากได้หรือยังไงก็ผมจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่าง โอเค เจอกันครับ คือผมรู้นะก็แบบกำลังสงสัยอยู่เว้ยไอ้เชี่ยมันจะจริงป่าวะ มัน50 บาทมันจะดีขนาดนั้นไหมดูดูหนวด clean นี่ตัวนี้ ซื้อเถอะพี่ จริงๆ50 บาท Peace.